สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติ แล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 26 นะครับเดือน 7 2566 นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆในรอบ VIP เนาะของวันที่ 25 นะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะว่ามีรอบไหนเข้าบ้างนะครับ VIP รอบเช้าเนี่ยถือว่าเดินดีมา 2 วัน 3 วันติดแล้วนะครับพี่ๆ ในรอบเช้านะครับมาในตัวเน้นด้วยนะครับผมให้วิ่ง2รูด8ไปผลที่ออก 14102 นะครับ8ไม่มานะครับใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 2002 นะครับมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง1รูด7ผมที่ออกนะครับ2 3 6 กับ 35 นะครับของเรารอบนี้หลุดไปเสียดาย14เนาะเน้นรอบบ่ายเข้ามาออกรอบเช้านะครับผม ก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ ไม่ใช่แนวทางในรอบปกตินะครับพี่ๆเนาะปกติรอบเช้าผมให้วิ่ง7รูด3ไปนะครับพี่ๆ ผลที่ออก5 9 7 9 7นะครับนะครับถ้าเกิดใครแบบ รูด9กับ7เนี่ยผมว่ายิ้มเลยนะครับเนาะของเรานะครับ3ไม่มานะครับใครเอา7ไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนล่างนะครับเด้งบนล่างนะครับ2เด้งเนาะแต่ว่าตัวเจาะเราไม่มีนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆ3ตัวก็เนาะ735นะครับอันนี้597ผิดตัวเดียวนะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่ง4รูด2ผลที่ออก251กับ43นะครับพี่ๆ251กับ43 43ไม่มีนะครับ45 42เนาะ43นะครับก็ใครเอา4ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่43นะครับเสียดาย2 3ตัว251อันนี้425นะครับ เสียดาย2ไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่ๆถ้าเกิดเป็น125เนี่ยเรายังจะมาตัวนี้นะครับ น่าเสียดายนะครับพี่ๆก็ถือว่าตัวเด่นมาอยู่นะครับพี่ๆสลับรอบปกติเนาะแต่ว่าตัวเจาะเราไม่มานะครับต้องขอโทษด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของวันที่26นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในรอบ VIP ก่อนนะครับ ในวันที่26 VIP นะครับในรอบเช้าผมให้วิ่ง6รูด0นะครับตัวเน้นตัวเจาะ640104นะครับ ในรอบบ่ายผมให้วิ่ง5รูด1นะครับตัวเน้นตัวเจาะ561316นะครับท่านใดที่ชอบก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้ในรอบ VIP นะครับส่วนในรอบปกตินะครับ ในรอบปกติในรอบเช้านะครับผมได้สายวิ่งผมให้ไปที่เลข2นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข3นะครับผม 20 27 29 30 37 39นะครับ3ตัวผมให้ไปที่3 2 7 2 3 9นะครับผม ตัวเน้นก็นี่เลยเนาะ27 39 30นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับในรอบเช้าปกติ ส่วนในรอบบ่าย นะครับ วันนี้ผมได้เลขพี่น้องทั้ง2รอบเลยนะครับพี่ๆในรอบเช้า2กับ3เนาะในรอบบ่ายนะครับผมได้ เลข5นะครับแล้วก็สายรูดผมให้ไปที่เลข4นะครับพี่ๆเนาะ ก็อย่างที่บอกได้เลขพี่น้องนะครับ50 52 59 40 42 49นะครับ3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ไปที่2 4 5นะครับ แล้วก็4 5 2นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในรอบเช้าบ่ายนะครับของรอบปกตินะครับพี่ๆนิเคอินะครับถ้าชื่นชอบยังไงก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับในรอบเช้าผมให้วิ่ง2รูด3นะครับตัวเน้น 2 7 3 0 3 9นะครับในรอบบ่ายนะครับให้วิ่ง5รูด4นะครับ5 2 4 2 4 9นะครับเนาะแล้วก็เม็ดเดียวเนี่ย5 4เนี่ยผมก็ชอบนะครับพี่ๆผมถึงให้3ตัวเนาะ นะครับถือว่าชอบนะครับท่านใดชื่นชอบก็ตามได้นะครับ ก่อนออกไปนะครับพี่ๆขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับพี่ๆก็อย่าลืมนะครับใครได้แนวทางตัวเด่นจากผมหรือว่าจากอาจารย์ท่านอื่นมาเนาะไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับอยากลองเปลี่ยนบ้านดูไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับขอให้พี่ๆสมาชิกเข้าไปแล้วดวงเฮงดวงปังนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ